สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Babyhug กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอเดียจะไปตกปลาค่ะ ที่บ่อดอนสุโขค่ะ วันนี้นะคะเขามีกิจกรรมตกปลาค่ะ ถ้าได้ปลาบึกตัวใหญ่ ได้ไป หนึ่งพัน บาทค่ะ วันนี้อะคะไอเดียก็จะไปตกกันอีกแล้วค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ไอเดียโดยการตกปลาด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปตกกันเลยค่ะ เรามาถึงที่บ่อดอนสุโขแล้วค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศ
ไม่ห่อแล้ว
กว้างมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า เราจะได้ปลาบึกไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อ่าค่อยๆมาซื้อเบสสูงๆลูกเออ เกียร์มานะครับ เดี๋ยวพี่ฮักวันนี้ครับพี่เปาก็มาครับพี่เปาส่งเสียงหน่อยพี่เปาฮิ สูงๆหน่อยลูกสูงๆยกไว้เออ ไม่ต้องเอาลงสูงๆค่อยๆค่อยๆ ให้พี่เปาตัก เอาลงลงเอาลงเอาเบ็ดลงหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมันหลุด ปล่อยปล่อยก่อน อ่ะเปิดหมุนหมุนกลับขวาครับ เปิดหน้าล็อกหมุนกลับขวา หมุนหมุนวาววาวยาวๆเลยหมุนนี้ หมุนวาวยาวๆ เอาโอเคถ้ามันวานแล้วดึงไส้ออกไป ดึงไส้ตึ๊ดออกไป ดึงไส้ดึงออกไป เออดึงฟึดเออโอเคพี่เปาปลด โอเค เป็นไง
เป็นไงคะบรรยากาศที่สระที่บ่อดอนสุโขค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนสวยมากเลยค่ะ มีน้ำพุแสงด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้ไอเดีย